สวัสดีค่ะ วันนี้ชิคกี้จะมาท่องกอไก่นะคะ
ค่ะ
กอไก่ ขาไข่ ขาขวด คอควาย คอคนคอระฆัง งองูจอจานชาชิง ชาช้างสาโซ่ ชากระสือ ยอหญิงยอชดาม ตอประตักถอฐานทอมันโททอพุเท่า นอเนนดอเด็กตอเต่า ทอถุง ทอทหาร ทอทุงนอหนูบอใบไม้ บอปลา ทุกพูดแบบกล้าหาญ ฟอพึ่งฟอฝา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้ารอรักรอเรือ ว รอลิงวอแหวนสอสารา สอฤาษี สอเสือ หอหีบจอจัว อา อาฮอคู
จบแล้ว บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย